บอกได้คำเดียวนะไม่พูดเยอะนะครับใครที่ติดตามหน้าไลฟ์เมื่อวานเต็มตีนเต็มตีนไม่ใช่เตี๋ยวนะแต่โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าโคตรเต็มนะครับเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะสดไม่ว่าจะเน้นไม่ว่าจะบอลไวแม่งมาหมดเลยแล้วเมื่อวานบอกได้คำเดียวไม่มีหลุดสักตัวใครที่ติดตามนะครับแสดงความยินดีด้วยพี่หรือว่าถ้าใครอยากจะไปติดตามย้อนหลังไปดูได้เลยนะครับที่หน้าช่องผมผมทำคลิปไลฟ์สดย้อนหลังไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะวันนี้สี่โมงเย็นนะครับห้ามพลาดนะวันนี้จัดว่าแจ่มนะครับแล้วก็เดือดๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่พูดเยอะวันนี้หนึ่งทุ่มหนึ่งคู่ที่จะหยิบมาฝากนะครับเป็นทางด้านของเบอร์มิงแฮมนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลินคอล์นซิตี้นะครับต้องบอกว่าลินคอล์นซิตี้ช่วงนี้ค่อนข้างออกทะเลไปไกลอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเกมในลีกตัวเองหรือว่า บอลถ้วย อย่างบอลถ้วยเนี่ยวันนี้ได้มาเล่นใน เอฟ เอ นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับทางด้านลินคอล์นซิตี้เนี่ยสี่นัดล่าสุดเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยพร้อมใบแดงติดมาอีกหนึ่งใบวันนี้เนี่ยมาเจอทางด้านเบอร์มิงแฮมบอกได้คำเดียวว่าโคตรจะตึงนะครับเพราะเบอร์มิงแฮมตอนนี้อยู่ เป็นจ่าฝูงยืนเป็นจ่าฝูงของลีกวันอังกฤษนะครับก็พร้อมจะขึ้นไปแชมเปี้ยนชิพแล้ววันนี้มองแล้วนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยมีเห็นแน่ๆคือหนึ่งเมล็ดนะครับไปก่อนเลย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปวันนี้สี่โมงเจอหน้าไลน์นะไม่พูดเยอะวันนี้ผมกอนเนอร์กับตัวลาก่อนสวัสดีครับ